ภาวะฉุกเฉินคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับคุณแต่ในนาทีวิกฤตรถฉุกเฉินแบบนี้ที่ช่วยชีวิตคุณได้ครับ คุณหมอครับไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับคนไข้มาด้วยหัวใจวายนะครับมีเส้นเลือดหัวใจอุดตันไปก็มาเร็วดีฮะทางเราพร้อมทำบอลลูนไปเรียบร้อยดีแล้วตอนนี้คนไข้ก็ปลอดภัย
ไม่ทราบว่ามีวิธีการสังเกตอย่างไรบ้างครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่แล้วคนไข้จะมาด้วยการเหนื่อยง่ายหรือว่าเจ็บแน่นหน้าอกมีบางกลุ่มก็เสียชีวิตปุ๊บปั๊บเลยก็มีนะฮะสาเหตุหลักๆเพราะสูบบุหรี่นะครับเป็นความดันเบาหวานไขมันที่ไม่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิด
เรื่องฉุกเฉินแบบนี้ต้องใช้ความรวดเร็วในการรักษาเร็วขนาดไหนครับคุณหมอ
ทุกวินาทีคือชีวิตนะครับเราจะสูญเสียกล้ามเนื้อหัวใจทุกวินาทีที่เราเสียเวลาไปเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือพร้อมและแพทย์พร้อม 24 ชั่วโมงจะช่วยได้มากเลยนะครับหลังจากแก้ไขแล้วคนไข้ก็ควรจะมีการฟื้นฟูร่างกายและหัวใจเพื่อกลับไปสู่ชีวิตที่ธรรมชาติเหมือนเดิมได้
และนี่แหละครับนาทีวิกฤตนาทีชีวิตเรื่องภาวะฉุกเฉินที่ไม่ควรมองข้ามครับ